สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับผม วันนี้มีมีดเหน็บเหนือด้ามบ้องนะครับแล้วก็มีดอิโต้หัวมนด้ามบ้องนะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ชุดนี้ยังเป็นชุดของเหล็กดอกจิกรถไฟอยู่นะครับ ราคาเล่มละแปดร้อยบาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่ครับ มีดเหน็บเหนือด้ามบ้อง เหล็กดอกจิกสวยงามมากนะครับ ใบยาวนะครับอยู่ที่สิบนิ้วนะครับ สิบนิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นะครับ นี่ท้องจะไม่ตื้อไอ้ท้องจะไม่ลึกมากนะครับนี่ครับ ตื้นๆดูแล้วน่าใช้งานนะครับ สันโดยประมาณจะอยู่ที่หกมิลเกือบทุกเล่มเลยนะครับ ราคาแปดร้อยบาทนะครับ ขนาดผมคัดขนาดที่ใกล้เคียงกันมาแล้วนะครับ เล่มนี้ความยาว สิบจุดสอง นิ้วนะครับ ใบกว้างสองนิ้วนะครับ สันก็หกมิลครับ เหน็บเหนือด้ามบ้องเหล็ก เหล็กดอกจิกนะครับเล่มที่สามครับ สิบจุดสอง นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วครับ ผมคัดขนาดไล่เลี่ยกันมาแล้วนะครับ ราคาก็เท่ากันหมดทุกเล่มนะครับนี่ก็สิบนิ้วนะครับ กว้าง สองจุดหนึ่ง ครับ ต่อไปเป็นอิโต้หัวมนบ้างครับ เห็นรูปทรงไหมครับน่าใช้มากครับ หลังแอนแอนท้องหย่อนหย่อนนิดๆครับ ใบยาว สิบจุดสอง นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้วครับ สันก็หกมิลครับ ราคาเท่ากันครับแปดร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง น่าใช้มากนะครับ เล่มต่อไปนะครับ ใบยาวสิบนิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับ ต่อไปนะครับเล่มที่แปดนะครับ โอ้ตัวนี้สั้นมานิดหนึ่งใบยาว เก้าจุดแปด นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดสอง นะครับ สั้นมาแค่นิดเดียวนะครับ แต่ได้ความกว้างเพิ่มขึ้นนะครับ เล่มที่เก้าครับ ใบยาวสิบนิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดสี่ ครับโอ้นี่กว้างมากครับ สองจุดสี่ เลยนะครับ ดูนะครับหัวบานเลยนะครับ เล่มที่สิบครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ กว้าง สองจุดสาม ครับ ทั้งหมดนี้ใช้งานหนักได้สบายเลยนะครับใช้จนกว่าเพื่อนๆจะหมดแรงแขนไปเลยนะครับ เปิดคมก็คมมากครับนะครับขึ้นชื่อว่าอาจารย์ปูแล้วก็เหล็กดอกจิกนะครับแกเปิดคมดีมากนะครับ เอาละครับชอบแบบไหนครับเหน็บเหนืออีโต้หัวมนนะครับ แบบด้ามบ้องไม่ต้องกลัวว่าด้ามจะแตกจะหักจะหลุดนะครับ ราคาแปดร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเท่ากันหมดทุกเล่มนะครับสวัสดีครับ